สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มต้นฟ้าใหม่ขอให้ทุกๆคนมีแต่ความสุขรวยๆตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เดือนมกราคมดาวหลายดวงนั้นโคจรมารวมกลุ่มกัน มาคานอำนาจส่งกำลังถึงกันและกัน ในแต่ละลัคนาราศีจะมีความหมายเป็นอย่างไรบ้างจะบวกจะลบจะร้ายจะดีอย่างไร ติดตามกันได้ในคำทำนายประจำเดือนมกราคมครับ ท่านใดที่สนใจตรวจดวงชะตาผูกลัคนาส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี มาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอที่ได้เตรียมเอาไว้ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม ครูยอพยากรณ์ ดาวเล่าชีวิต และก็ทีมงานทุกๆท่าน ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ลัคนาราศีกรกฎนะครับ ในช่วงจังหวะเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มองว่า ตัวดาวหลายๆดวงนะครับ ท่านโคจรเข้ามาร่วมเรือนกันเยอะเหลือเกิน ตั้งแต่ต้นเดือนเลย ต้นเดือนเนี่ยนะครับ เสาร์ก็เข้ามาเล็งลัก พฤหัสก็เข้ามาร่วม เป็นดาวคู่ศัตรูและเกิดขึ้น ทำให้ว่าลัคนาราศีกรกฎ เวลามีปัญหากับใคร เราเนี่ยนะครับ ยังเป็นช่วงที่หลีกเลี่ยงการปะทะเอาไว้ก่อน เพราะตัวกรกฎเองพอเจอเสาร์เข้าไปนะครับ เราจะอ่อนแอทันทีอยู่แล้ว และเป็นไปในลักษณะแบบนี้ยาวๆไป ดังนั้นตลอดทั้งเดือนมกราคมจึงจะต้องระมัดระวังเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นด้วย พระเสาร์เองเนี่ยนะครับที่เข้ามาเล็งลัคนาเรา ทำผลให้เกิดขึ้น มีโอกาสเจ็บป่วยไงนะครับ มีโอกาสเจ็บป่วยเกิดขึ้นในดวง ดังนั้นลัคนาราศีกรกฎเองต้องระมัดระวังสุขภาพของอ่าเราเนี่ยตลอดทั้งเดือนนะครับ นอกจากจะเดือนมกราคมแล้ว เดือนต่อๆไปก็ยังคงต้องระมัดระวังด้วย แต่เน้นหนักในช่วงจังหวะมกราหน่อยนะ เพราะยังมีตัวดาวพระเกตุที่ไปตกอรินะครับ พอไปตกอริเนี่ยนะครับ ปัญหายังคงเข้ามาเยอะ ตัวเรานั้นเข้าไปอยู่ในเรื่องของเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆก็ได้ ไปอยู่ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆมากมายนะ บางทีเนี่ยปัญหาไม่ได้เข้ามาแค่ด้านเดียวมาหลายด้าน ดังนั้นเป็นช่วงตั้งรับแล้วกันนะครับ อย่าเพิ่งเป็นฝ่ายรุกเลย เป็นช่วงตั้งรับไปก่อน ให้พ้น สักปลายปลายเดือนไปก่อนนะครับ ค่อยเริ่มที่จะ ตั้ง รุกขึ้นไปนะครับ แต่ในส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มกราคมเนี่ยตั้งรับเต็มที่เต็มกำลังเลยแล้วกันนะครับ ในสิ่งหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้น เสาร์เองเนี่ยนะครับ ที่โคจรเข้ามาก็มาจากเรื่องของคู่แข่งนะครับ มีอริมีศัตรูเกิดขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ต้องวางแผนรับมือยังไง เขาเรียกว่าใช้ไม้อ่อนเข้าสู้ พุธเองนะครับที่เล็งลัคนาเข้ามาเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับบางครั้งเนี่ยมาจากในภพวินาศนามาจากภพสหัชชะนะครับถ้ามีการติดต่อสื่อสารแดนไกลเข้ามานะครับแล้วเป็นปัญหาเราก็ต้องตั้งสติรับอีกระลอกหนึ่งแต่ถ้าใครนะครับที่จะอยากจะเริ่มต้นใหม่สมัครงานใหม่มีโอกาสไหมมีโอกาสดีตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะเพราะว่าอะไรดาวพระอังคารเจ้าเรือนงานงานโคจรกลับเข้าเรือนแต่บางครั้งทำอะไรจะต้องเงียบๆหน่อยเพราะว่ามฤตยูท่านโคจรเข้าร่วมอยู่ไงนะครับทำอะไรกระโตกกระตากไปบางครั้งมีปัญหาเกิดขึ้นมีผลกระทบเกิดขึ้นหลายๆคนนะครับไปสมัครงานเอาไว้คู่แข่งเยอะมากนะครับหนักมากเหนื่อยมากช่วงจังหวะเดือนมกราคมจึงเป็นช่วงจังหวะที่จะต้องทำบุญกุศลต่างๆเพื่อเสริมดวงเสริมชะตาให้กับกรกฎเอง พระอาทิตย์นะครับเรื่องการเงินก็โคจรเข้ามาเล็งลัคนาตัวเราพออาทิตย์เข้ามาเวลามีข้อตกลงการเจรจาทางการค้าบางทีไม่ค่อยจบกันนะครับบางทีมีเขาเรียกอะไรต่อรองกันเยอะปัญหาเยอะอะไรประมาณแบบนี้ดังนั้นถ้าเราเป็นฝ่ายตั้งรับแล้วค่อยๆแก้ไปเรื่อยๆเนี่ยมองว่าอย่างไรเสียนะครับหลายๆอย่างก็จะกลับมาเข้าทางเข้าฝักให้กับลัคนากรกฎอีกครั้งหนึ่ง แต่หลายๆคนบอกว่าใจร้อนอยากจะประสบผลสำเร็จดีอยากจะได้รับชัยชนะอันนี้ก็ต้องมองว่าเดือนมกราคมยังไม่ใช่จังหวะดีจังหวะเด่นที่ตัวลัคนาราศีกรกฎนั้นจะรุยหรือว่าจะคาดหวังในเรื่องของการแข่งขันการประมูลงานและประสบความสำเร็จรวมถึง present นะครับให้กับหัวหน้างานอะไรต่างๆเนี่ยยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะบางครั้งเนี่ยถ้าเรารู้ว่าตัวเราไม่เด่นเป็นองค์ประกอบหนึ่งในทีมแล้วก็ให้คนอื่นในทีมเนี่ยนะเข้าไป present ในที่ประชุมแทนตัวเรา อาจจะได้ รับเลือกนะครับโปรเจกต์เราอาจจะได้รับเลือกเขาเรียกว่าใช้ดวงเพื่อน มาเสริมมาช่วยให้กับตัว จะดีสักกว่า พอลักษณะดาวนะครับหลายๆดวงโคจรเข้ามา ร่วมเรือนกันในภพปัตตนิก็เลยมองว่า อาอาศัยนะครับการทำงานเป็นทีมดีกว่าอย่าเพิ่งใช้เดี่ยว เพราะว่าดาวหลายๆดวงเนี่ยโคจรเข้ามาในภพปัตตนิเนี่ยแปลว่าตัวเรานั้น เข้าไป คุยกับคนอื่นร่วมมากับคนอื่นแล้วจะเกิดผลสำเร็จที่ดีกลับเข้ามาให้กับดวงของตัวเรา แต่ปัญหามันจะเยอะหน่อยนะครับก็ระวังเรื่องความเครียดการคิดมากหรือว่ามีผลกระทบกระทั่งกันในเรื่องของแนวความคิดเห็น พอพ้นปลายเดือนนี้ไปหลายๆอย่างก็จะเริ่มเบาขึ้นดีขึ้นแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าดูจากพระอังคารเนี่ยเจ้าเรือนการงานเนี่ยนะครับยังคงโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตร นะเป็นเกษตรดีเลยอยู่ในภพกรรมะอังคารยืนในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวงานต่างๆก็จะค่อยๆฟื้นตัวเป็นปึกแผ่นแล้วก็ดีขึ้นในเวลาถัดไปแต่พระอังคารเนี่ยพอเวลาร่วมเรือนกับมฤตยูทีไรเนี่ยนะครับทำให้ว่า เรื่องงานของตัวลัคนาราศีกรกฎเองน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในหลายๆรูปแบบทำให้บางครั้งเราต้องนิ่งนะครับมีสติที่จะพร้อมรับจะได้ปรับตัวทันนะครับเพราะหลายๆอย่างนั้น ยังคงไม่นิ่ง ไม่ว่าตัวองค์กรเองเนี่ยยังมีโอกาสเปลี่ยนแปลงสถานที่ทำงานอยู่เลยนะครับหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างใน ตัวองค์กรเองนะครับเพราะฉะนั้นเรานิ่งเอาไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว พอให้เวลาเนี่ยผ่านไปหลายๆอย่างก็จะกลับมาเข้ามือเข้าทิศเข้าทางให้กับดวงเรา การเงินนะครับก็ยังมองว่าไปได้เรื่อยๆนะยังไม่ได้เห็นว่าจะมีผลกระทบเสียหายหนักๆเหมือนลัคนาอื่นๆเขา ลัคนากรกฎก็ถือว่าโชคดีในเรื่องนี้ด้วย แต่ถ้าพูดถึงว่ารายจ่ายจะมีไหมก็มีในการที่แบบเป็นภาษีสังคมการเข้าไปพบปะผู้คน อารมณ์ประมาณแบบนี้มากกว่า เรื่องของความรักนะครับสิ่งนี้แหละที่จะต้องระมัดระวังให้มากโดยเฉพาะในเดือนมกราคม เพราะว่าดาวคู่ศัตรูท่านนะครับคือดาวพระเสาร์โคจรขึ้นมายืนตำแหน่งเป็นเกษตรเลยเสาร์มายืนตำแหน่งในภพปัตตนิ หลักๆแล้ว ตลอดทั้งปีหกสี่เนี่ยนะครับกรกฎเองมีโอกาสที่จะพบเจอเจอคู่นะแต่ในช่วงจังหวะเดือนมกราคมกลับกลายเป็นว่าบางครั้งพบคู่แล้วไม่สมหวังไม่ได้ดั่งใจ หรือพบคนเข้ามาแล้วหวังผลประโยชน์จากตัวลัคนาราศีกรกฎซะมากกว่า ดังนั้นจะทำอะไร อย่างที่บอกนะครับใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวแล้วคอยดูกันไปยาวๆก่อน ถ้าอันนี้พูดถึงในกรณีที่ คนใหม่เข้ามานะเพราะว่าดาวอย่างตัวพระเสาร์กับดาวพระพฤหัสนั้นยังคงเล็งลัคนาเราอยู่ไง มีความหมายเป็นดาวคู่ศัตรูด้วยนะครับ ทำให้ว่าถ้าสมมติพบเจอเจอคนใหม่ บางครั้งเขาอาจจะ มีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่านะครับหรือนำพาปัญหาอะไรต่างๆกลับเข้ามาให้ให้เรา แต่ไม่ต้องกังวลใจไปนะเพราะดาวของคู่เนี่ยยังเข้ามาเป็นระยะระยะอยู่เรียกว่าช่วงเนื้อหอมเลยแต่ต้องระมัดระวังหน่อย คนที่ มีครอบครัวแล้วนะครับช่วงจังหวะเดือนมกราคมอาจจะอึดอัดกันหน่อยเซ็งๆกันหน่อยนะครับมีโอกาสมีปัญหาขัดแย้งทางวาจา มีโอกาสที่จะทะเลาะกันเกิดขึ้นจากเรื่องไม่เป็นเรื่องบางที เขาพูดอะไรนิดเดียวนะเราหงุดหงิดแล้วหรือเราพูดอะไรนิดเดียวเขาหงุดหงิดแล้วนะครับ เรียกว่าพูดอีกแบบฟังเป็นอีกแบบนะครับ เป็นช่วงจุดเปราะบางแล้วกันนะครับเดือนมกราคมเดี๋ยวพอผ่านพ้นเดือนนี้ไปแล้วหลายๆอย่างก็จะ ปรับตัวไปทางบวกที่ดีขึ้นดังนั้นใครมีปัญหากับคนรัก ใจเย็นไว้เลยนะครับเดือนมกราคม ไม่อย่างนั้นเนี่ยเรื่องราวต่างๆมันจะฝังเอาไว้แต่มันจะไปออกฤทธิ์เดือนอื่นนะครับทำให้มีผลกระทบในเรื่องของความรักเกิดขึ้นในระยะยาวๆได้ การให้อภัยคนเป็นบุญกุศลใหญ่ เราอย่าไปจองกรรมจองเวรกับใคร ส่วนเขาจะสำนึกกลับตัวกลับใจได้หรือไม่ ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของกรรม หลวงพ่อจรัญได้กล่าวเอาไว้ครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลาย ช่วยปกปักรักษา ให้กับทุกๆลัคนาราศี มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ประสบแต่ความสำเร็จและความสุข ทั้งการเงิน การงาน และความรักตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เลยครับ